วันนี้มาแอวบ้านแม่
ครับว่า
มาพ่อน้ำไง
ป้อ ป้อมีในสวนวะเข้าไปเลย
ครับ
ในสวนแล้วป้อมีในสวน
โอ้ยปูจองอันนี้เป็นมัดอะอย่างห้อยเนี่ย
เอาเนี่ยจุ่ม
โอ้ ย โอ้
ไอ้ยังไอ้ยังค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้นเอา
โอ้ยลำไยปูจอง ลำไยอย่างหน่อยแตะหน่อยแหว่ปูจงเจ้าจุพ่อเนี่ยเรียนกันดีซีก็เหลืองนวลนุกนุกนุกปูจง
เอ๊ะละไอ้จุ่ม แล้วก็อัน ไม่กำบ่ต้องถามหาแล้วเนอะนี่นะ
บ่ใจไม่กำเปิ้นก็มีส่วนนี้เปิ้นก็เอาเอามาถอย
เอ
นี่เป็นพิธีการที่
้ย
ปวดลำไยหักมันจะไงแหมเล่าปูจงเหย
อันนี้ยังบัดบัดตาเจ้าเนาะบัดเตื้อเนาะ
บัดตัว เปิ้นว่าลำไยได้หกเดือนตายอยู่
เอาใหญ่เหลือนี่ก้อยข้ากันนะ
โอ้โหอันนี้บัดเตือนเนี่ยปูจงเนี่ยเป็นแนมอยู่เนอะไง
นั่นนะกะ
บัดเจ้ากะตีอีเนี่ยสูลงลงแพนกล้องมาตอนนี้ปูจง
ไอ้จ้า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 
แพนกล้องมานี่นี่เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กก้อย
ที
คน่
คอยนวลอยู่ในสวนลำไยวันนี้มาชวนไผ่นี่ไงจุ๊ม
มาส่วนของแม่ดีแม่อุ้ยดีปู่จง
อืม
สวนอยู่อำเภอสันป่าตองบ้านสันจิกุงเนอะเจ้าเนอะ
เจ้ามันมีไหน
เจ้าอยู่ในสวนหล่อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์มนชัยทุกอย่างเริ่มตั้งแต่บำรุงต้นด้วยปุ๋ยยอดปุ๋ยสูตรที่หนึ่งแล้วก็ฟาดมนชัย
อืม โอ
จนถึง้ ทุกอย่างปู่จงเนี่ยเนี่ยรอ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 
ไป ไปเอลหาเปิดไปดู
เอาไปเอวหาเปิดตังในปู่จงไป
ว่าแค่วันนี้ฉัวเป็นพวงนี้เนาะ
เอ้า ก็นั่นนะแกแหวนลำไยงามแค่งามแหวนปู่จงเฮ้ย
ไปเลยไปเลยฉิวไปเลย ไปเลยเจาะหาเร็ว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 
เอ้ยไปอยู่ตั้งได้ไงไปที่เมาไปลำไยปู่จง
เออหนากันเนาะ
ตั้งนี้เอาไปตั้งนี้
ประมาณประมาณเนาะ
โอ้โหอันนี้เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กก่อน
ไอ้จุ่มเออหนากันประมาณประมาณ
เฮ้ยพ่อมันเฮ้ย พ่อมันเฮ้ยโอ้โหวันนี้นะจุกกับปู่จงไม่เอาในสวนเนอะปู่จงเจ้ามันไปเมาไปทำงานอยู่ตั้งได้ไงนะโอ้โหปู่จงเฮ้ยจุกมาตั้งนี้มาตั้งนี้ปู่จง
ไม่จะดีมาแต่ไอ้จุ่มระวังนะ ไอ้มาพุดลุมปังอย่างนี้นี่เอาปะละเนี่ยจุ่ม
เออ
รูปหล่อพอบักไก่
ปู่จงเจ้าของสวนนี่ปู่จง
พกมีดเนี่ยนะพกมีดมาด้วยเหรอ
หวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ทีมงานฟาดมนชัยปู่จงเนี่ยจุ่มให้เอวสวนเนอะเจ้า สวนป้ออย่างก็เจ้า
บุญ
พ่อบุญ
ป้อบูนเนาะ
อืม
เออป้อบูนบ้านอะไรอย่างป้อ
ฮะ
บ้านอะไรอย่างไง
มันฉันที่กรุง
ของที่กรุง
อ๋อ สัจจิกุงอำเภอป้อเหย
คือสมบัติตองนะกะ
สันป่าตอง ลำไย
ยังมางามแต่งามบ่าปอ
ใจคาดนะกะงามฮะเออเตรียม
ปอ
แต่แสนนี่เป็นแสนของไผ่เจ้า
พวกนั้นก่อน การเนี่ยกะ ฉันมนต์ชัยนะกะ
อาจารย์มนชัย
สารสุดยอดของอาจารย์มนชัยเนาะเจ้าเนาะ หลังจากนั้นแม่อีป้อเปิดแต่ดอกด้วยอย่างอีป้อ
เปิดพาดนะกะ
พัดมนชัยเนาะป้อเนาะ
โอ้โอ้พาดในหลายเที่ยกะครั้งใส่ห้าร้อยซีซีสามรอบโอ้ถือว่าดีที่เอานี้เปิดจ่าเราก็ผ่านส่วนนี้มันหน่วยมันส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันถึงจะย้อนลงมาเนี่ย
อืมมันงามมันงามเนาะปอเนาะ
เนาะงามเนาะ
อันต้นนั้นใช่ไหม
ไหนไหนต้นไหนต้นไหนป่ะ
เดี๋ยว มันย้อนแล้วเขาพูดโต้นะมันย้อน
โอ้ขอหน่อยเนี่ยเนี่ย มันย้อนมันย้อนเนาะ แล้วก็หน่วยมันเลี้ยนกับตัวได้พอได้
วันนี้ก็
ตัวนี้โอ้โหเนี่ยนี่คือลำไยแท้ๆเลยเนี่ยเอ๊ะเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ใช่เนี่ย
โอ้